จังหวัดสกลนครที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เป็นที่ราบสูง ล้อมรอบด้วยภูเขาและป่าไม้ บางพื้นที่ยังมีประชาชนที่เข้าถึงบริการด้านการแพทย์ได้ยาก ประชาชนมีทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ รายได้น้อย ยากไร้ และด้อยโอกาส สภากาชาดไทยจึงได้ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร และสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้จัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามรอยพระราชดำริ เรือพระราชทานเวชพา สภากาชาดไทย ออกให้บริการกับประชาชนในจังหวัดสกลนคร กิจกรรมของหน่วยแพทย์ครั้งนี้ประกอบไปด้วยการตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการรักษาด้วยวิธีฝังเข็มประยุกต์ การให้บริการด้านทันตกรรม การให้บริการนวดแผนไทย และการให้ความรู้ด้านสุขศึกษา รวมทั้งมีการมอบชุดของขวัญจากสภากาชาดไทย ประกอบด้วยผ้าห่มกันหนาว ยารักษาโรค ของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมอบยาและตู้ยาสามัญประจำบ้านให้กับโรงเรียน มอบรถเข็นผู้พิการให้กับผู้ด้อยโอกาส และออกหน่วยแพทย์เยี่ยมบ้าน ตรวจรักษาพยาบาล ให้คำแนะนำกับผู้ป่วยผู้ยากไร้ ที่ไม่สามารถมารับบริการที่หน่วยแพทย์ได้ โดยให้บริการทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่เลือกเชื้อชาติ ศาสนา และไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้น ด้วยปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ที่ทรงห่วงใยพระราชทานความร่มเย็นแก่ประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด สภากาชาดไทยจึงขอเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะสืบทอดปณิธานและพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย ให้กับประชาชนชาวไทยตลอดไป